มาทุกคนมามือนี้เจอกันคือเก่าซอยจุจยากสีลายมือห่างหายบุรีลงคลิปซอยจุแต่งโลกไม่หวันโมเกี่ยวนี่มาบุรีเค็มนะครับชินชุดชุดนี่บุรีลงคลิปลายมือเลยจัดไปมือนี้เจ้าเพียรเจ้าบียังไงหน้าอ้อยหน้อจัดไปน้าอ้อยนะภาษาเสื้อกบุรีกันเงยภาษาเสื้อก่บัวนี่จะรึเปล่เบิงรีซอยเบิ่งเด้อ สซดุดุเลยนี่เดะบ่มีการตัดต่อโอ้ยโอ้ยโอเหยียบตีขยังมาโอ้ยเหยียบตีขยังมาโอ้ยตับสดสดตัวนี้น้องสายเก่งมากนะมึอนี้น้ำหวานมากน้ำหวานมาจากหงเยนเกษตรศาสีชาดนวดชาดกันเนาะดึงเด้อเชี่ยวคน ก่อนสัก่อนนี่นี่นี่หืมหืมอใจีังางผักนางเลยต้องผักเลยห่างหายไปเกือบเกือบเดือนบรดเอยจุบ่เดือนหนึ่งเนาะเอานั้เจ้ากลรงเงือผักกะลสามพันลหัวตับ เออยามซาไปลืมไปตายกูอยั่บ้างนี่เมือเอาบังหนาเลยเนาะสามผลึกมันต้องซอยกีเก๊งคนวะเดี๋ยวเริ่มก็ไล่ก็ใช้ทีมงานลูกชายโทนเนี่ยเด้อผมื่อเพื่กำลังใจเห็ุคลิปต่อไปเรื่อยๆตับแมวซอยตับแมวตับตสันในกับตัวในสันในตัวในี่สันนอกสันในอันนี้ขาลายแตกตับตับหตับเยียเพียจัดไปเยียวพียต้นนี่เยียเพีย เอาห่อตับนี้ทำปลาลืมนะครับโอ้ยบนจักไปสั่งทันทีไม่แจกแคบๆนะมือนีแต่มันก็บุญดีสิ่งสวยตัวน้อยมือเสกตัวใหญ่โล่เดี๋ยวบีกอลีคอมบีคอมบีอะใช้ก้อห่อกห่อยได้เบาไปห่อนั่นนะทำปลาลืมห่อตับห่อตับห่อไปอ่อหลาย

Hưng lên nè Bánh nhọn nè Bắt đau bắt đau Nguyên bớt vô chuồn nè mình nhắn cả <laughs> Bên năng chơi kinh à. Xuất xuất nè Má nè Áp bông một đen Mệt tẹt một đen mà nè Xoay này té đi kìa lơ bởi đại nè Bớt Lòng không đâu Bên này mua á ừ. น้ำใสแรงออกแสงพีบอ,อ,อ๋อหมอล่าลยมั้นอำแบบชิบลอ้อหรือฮลเราชดชดชดเลย่ยางน้ำตัวให่ิบล้อสิบลออ้อมาแล้วน้ำมอยนะยัี่มีแห้งกับที่พรอแค่น,นีแต่พรองผัดเลย ดับข้าวพราะตักจาะหัวก็เีเจาะหัวเจาะมนี่ต้องขัดเลยลูกห้มากห้มาอมบอกทำนี่ลืมกลืมเธอมามาคนกันนี่ก็สามผลึกบ่สามผลสามผลึกบ่สามสิบกีดีเกิน <30, S 2> โมแม่กีบเงินกีบไดนะ้มันเป็นกรีดนะสามสิบกีดสามลก หมอตับเด้อเจา,อาตูนเจวบีเล่ชดชดชด,ชดเลยนี่ันตูอืมักติวคนเบิ่งจะผัามสวนหนึง่งผักอะลอมิ่จะไปเที่ยวภาบริเทคคลิปอันกินอาหารสามนลึา ทำให้เหล่างเราให้น mm ี hmm. ่รง่ได้วะสอบพอีข้าข nah ้างกันเลูก <in> ินชาบังมุมกล่องกูเลยจะหายันไปเลยเลยมันหวานกูหลายหลายนำอ้อยหน้านี่แดงนะมีไหมเฮ็ไดไหมไม่ใช่ีับไม่ช่นี่กินก้อยปลาเออีก้อยปลาวงเลยตาปลาขึ้น ก่นเลยวะกินละต่อกินก่อนเพิ่มขนดาดบรรยากาศเป็นเย็นเมื่อชิวอ์บอกกล้องเลยข้าวประชาไปกินเบีย้ยอยู่ไบหวานเมื่อข้าวบอกมาซนะ่อนประชาออกมาดีๆทางเสร็จอันหนึ่งเลยละน็นนอตสเตอร์ขาดมึงน,นะโซ่ตกแก่ผัวสาวอย่างนี้ Bye mời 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 đệt mời mời đệt cái mời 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 này tê mời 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 này mời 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 รวยจากบาทเด็กเนี่ยโทรษมาที่ก้าวใหม่หน้าก็ไปดำเพราะว่าฝนมาตกหน้าผมนี้แห้งคล่องๆบางบ่อนก็ดำแล้วจะตายเลื่อเรมอิ่มแล้วเลื่อยคาลายคาลายใช่คาลายนั่นเป็นรูอะไรนี่ซอนนั่งยิงคาลายซอยนี้เองคาลายแตกซอยนี้น้อยกับซันไหมซีซันมาซีเธอคาแมวไม่แซนเก็ตปองเดิ mà được mà bảo có được làm là này. À. Yên mình, mình rồi, yên cả chắc nói. Phai không xe. Con người nhà Đâu nữa. จริเก่ิงบ้านะคูอคิ้วๆเนาะมาเผาหน่อยหนึ่งสาลายลวกเฮ้ยโมเมนตาลายเผาสาลายเผาเผาหน่อยหนึ่งคุณดีสำราเนี่ยแหลมเลยจัดไปหุ้ยอ้ยจะท่านมือลูกพี่ได้เหี้เดี๋ยวตัวได้เจมี่จเพียบปะเฮ้ยโมยบออะไ่เอาแล้วขาเชือกจับมาจะมาน้ำหอยนางจอกกระบี่แบบจอกแปะ คนเดิมาเริ่มอิ่มแล้วแนวเต็มๆไปยังไง่มาซูนมือ่าไปซูนมือนะมันไลลงลลงอะแพอแล้วรื่นงนึงตัวห้โยกลงยกลงขอสิ่งเยสกบเต็มเขาจังมานึ่งเดี๋มาไกลเราแล้วได้เหียบกไดลยเหยุบจนนด้้ยคนไม่ขี้ล่ไมี้ล่ต่

หอมมเขือม <jis> anyway, ัปั๊บคนด่าเซนติลีที่อื่นอ๋อโอ้ยขับเลยฮะบัวละพาห่อนมงห่อนยามอะไรเฉยๆเอาลากันได้บาานีกินพ่อในหายหายกินฮอตบัวด้ซอยจุโดนวยเลยโอกาสหน้าพ่อกำลังคลิปใหม่น่าจะเป็นการลงไล่มองบัวได้ไลมองหลายหมื่นแล้วคว่าห้องหมดเอง อย่าลืมฝากอากดไลค์กดแชร์ส่องอ่าลูกชายโซนสตูดิโอหนิเด้อเพื่อเป็นกำลังใจแม่แหละเพื่อเป็นกำลังใจเออกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนี้ยโบเบิรงนหน่อยก็เบิรงนไลค์โบเบิรงนไลค์ก็เบิรงนหน่อยโบเบิรงก็ให้เบิรงนโอเคโบเบิร์ให้เบิงอ่ะก็บบกอบใจเนาะเมากับสิเก่งหนิน้องชายล่ะคงเยี่ยมเสร็จมือหน้าเจอกันไหมเเิิบง้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย